สี บดสีเข้มสี เหลืองเข้มสีเหลืองอ่อนนะครับเม็ดรวงข้าวนะครับให้ดู พลอยที่ ขัดแต่งแล้วแต่ยังไม่ได้ขัดวันนี้เราจะให้ดูขั้นตอน ของการทำพลอย อันนี้ขั้นที่ว่าขัดแล้ว นะครับเดี๋ยวจะให้ดูที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ ที่ยังไม่ได้แต่งรูปร่างแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขัดสี ถ้าขัดสีมานี่จะสวยท่านลองติดตาม รายการของเรานะครับเราจะให้ดูขั้นตอนการทำพลอยของเราว่า เนี่ยพลอยที่เราทำเนี่ยมันมีหลายสีถ้าเป็นพลอย แต่ธรรมชาติจะมีสีอ่อนสีผสมสีเข้มแต่ถ้าเป็นพลอยสังเคราะห์มันจะมีสีเดียวโทนเดียวสมมุติว่า สีเหลืองก็เหลือง เหมือนกัน ทั้งหมู่เลยเรียกว่าไม่มีผิดเพี้ยนแต่พลอยแท้เราจะดูจากกองนะครับจะมีจุดด่างจุดอะไรของเขาตามธรรมชาติสีจะอ่อนมั่ง เข้มมั่งขาวมั่ง ลักษณะการดูพลอยที่ว่าทำมาจาก ของแท้ถ้าทำมาจากของเทียมวิทยาศาสตร์ กองนี้จะสีเดียวกันหมดเลยน้ำเงินก็น้ำเงินหมด สีฟ้าก็ฟ้าหมด สีแดงก็แดงหมดเลย คือแล้วก็สีเหมือนกันเปี้ยเรียกว่า ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรทุกเม็ด เป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับของธรรมชาติ จะมี สีไม่เหมือนกันถ้าเป็นสีเหมือนกัน ก็ให้ท่านสังเกตได้ว่า พึงระวังว่าเป็นของเทียมนะครับถ้าท่าน เจอพลอยมีคนเอามาเทให้ดูทั้งหมู่เลยอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ยแล้วสีเหมือนกันทุกเม็ดเลย การดูพลอยเนี่ยท่านก็ ต้องระวังไว้ 50% แล้วว่า นี่น่าจะเป็นของเทียมนะถ้าของจริง ก็จะมีด่างๆนะเราก็ได้แนะนำ เป็นวิธีง่ายๆที่จะดูพลอยก็สนใจก็ ติดต่อสอบถามละเอียดก็เบอร์ 087-1505601 นะครับ